โอ้โห
เนี่ยตอนไหนวะเนี่ยยังไม่ได้ดูเวลา
เอ้า เอ้าโดนเหรอ เอ้านี่โดนเหรอครับ เอ้า
รถอยู่ทางขวาถึง
นี่นายก็โดนเหมือนกันเหรอ เอ้างง เอานี่โดนเหรอ เอ้างง
เป็นไง
เอาโดนเหรอ
ใจไหมแชทชอบปะ
โดนเหรอ เอ้า เอ้า
เหี้ยแคทจัดไอ้เหี้ย
คนเท่าก็ไม่เท่าไหร่นี่ เอ้างง
ไอ้เหี้ยแพ้ทุกไฟไอ้สัตว์
ว้าย
กากจริงมันกากจริงมันกากจริง ดูดิดูดิเหลือศพบานเลยอ่ะเยอะเยอะกว่านะ
ว้าย
อยู่นะ ถ้าพวกมึงจะห่อต้องรีบๆนะเดี๋ยวเสียเวลา
ห่อแล้วห่อแล้วห่อแล้วกูห่อแล้ว
ฮอมาเลยพี่ฮอมาแล้วนะ
ไปเรเบลล่างนะฮอไปเรเบลล่างนะเรเบลฟ้าล่าง
มาแล้วฮอมา
ต้อยเร็วต้อยได้ยังรีบมา
เอาโดนนะน่ะโดนนะน่ะโดนนะน่ะ
มันออกมันออก
โดนนะน่ะ
ก็โดนนานแล้วนะ
ส่งของขวัญให้น้องหน่อย ขอตังค์หน่อยดิ
ก่อนแม่งไปเลยไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย
สวนไปเลยสวนไปเลยสกอร์ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยมันอุ้มให้เราดึงให้เราอย่างดี
ขอตังค์ได้ไหม ขอตังค์ไปส่งได้ไหม
มึงไล่อุ้มขึ้นไปเรื่อยๆเลยตั้งแต่
ขอตังค์ไปส่งได้ไหม
ขอแค่คนละ5 นาทีอะพอเลย บาน
พี่ห่อกันยังห่อกันยัง
5 นาทีนาทีที่5นาทีที่5มึงเริ่มเลย
ช้านะห่อช้านะตัวตอรอไล่
เจอหลวดนะสองคัน
อันนี้เก่งสุดแล้วเหรอ เก่งสุดแล้วเหรออันนี้ เก่งสุดแล้วเหรอ งง
เอ้า
เอาโดนอุ้มด้วยเหรอ โดนอุ้มสองเลยเหรอ
สวยปะ
โดนอุ้มสองยังไม่ร้องเหรอ
เมื่อกี้สวยปะ
เอ้างี้ร้องปะ
เฮีย
เอ้า
ดูเก็บเยอะจัดอะใช่ปะดูเก็บเยอะนะใช่ไหมเยอะปะวะไม่รู้อะแต่ปากไม่หยุดอะไม่ตายด้วย
ศพยังเหลือไหมครับศพยังเหลือไหม
เอ้ากำหมัดไหมกำหมัดไหมเออ
ที่รู้คือดุกปากไม่หยุดอะดุกไม่ตายอะเท่าเมื่อกี้
เอาตายหมดแล้วอ๋อ
บัฟหมดอะใบไม่ตายอะ
ตายหมดแล้วอ๋อ งงจังเลย เอ้า เอ้า นี่ก็โดนอีกเหรอ
ได้กระสุนมาแม็กนะพี่ถ้าจะเอา
เอ้า นี่ก็โดนอีกเหรอเนี่ย เอ้า
เก็บใส่รถก่อน
รถกูเต็มไหมเหี้ย
กูโดนแมงสาบไล่คัน
เอ้ยพี่จูนไปทางไหนวะโดนแม็กซับไล่
ห่อครับตรงนี้ห่อศพอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ไงมันเลี้ยวไปเลยมันจะไล่ใครอ่ะก็เลี้ยวไปเลย
ตับไล่นะเส้นอุตสาหกรรมนะ
ผมไม่เห็นแล้วอ่ะ
ไหวแล้วเปล่าเนี่ย เอ้าไม่น่าไหวนะ เฮ้ยยากจัง
เขาน่าจะเอาไปโรงพยาบาลแล้วปะ
เขาเลย
ไม่รู้ว่าน่าจะไปแล้วหรอ
ออกไหนก็ได้
มันจะต่อยาวได้ไงครับ ในเมื่อเราไม่เล่นยื้ออะแล้วของเราก็เยอะเหมือนกันอะของที่ผมเทรดไปก็เล่นได้หลายเป็นเล่นได้เป็นเดือนอะ
ไล่นะ
ของที่ผมเทรดไปก็เล่นได้เป็นเดือนอะแล้วของคนในแก๊งอีกอะที่รวยๆอะเล่นได้เป็นเดือนอะมาดิ จะยื้อควยแล้วยื้อมาเหอะ กระจอกไอ้เหี้ยไฟก็แพ้คนก็กาก
อันนึงก็ได้
ทุเรศ
ตลอมาตลอมาตลอมาเนาะ
หาที่นัดหาที่นัดเลย
อยู่คาสิโนแต่กำลังขับไปเรื่อยๆนะ
ใครเขาจะแลมึงวะไอเด็กเชี่ย
มาเจอตรงที่จีเหล็ก
มีกล่องซ่อมไหมพี่มีกล่องซ่อมไหม
ไปกูอ้อมเมืองเลยอ่ะมึงต้องขึ้นมาข้างบนเป็นเมืองบน
ไม่มีบอกผมนะ
ที่เดิมเจอที่เดิมโอเคปะ
มีติดกล่องเลยเนาะ
ที่เราเจอเมื่อวาน
ได้ได้กูห่อให้เลยไหม
นอกเมืองขวา
หรือว่า
ไม่ห่อให้เลยไม่ได้เตรียมไป
โอเคกูห่ออยู่กูจอดไว้ห่อ
ทำไมมันเกิดอะไรนี่ครับห่อแล้วห่อแล้ว ห่อตอน35ตอน50ป่ะชัด
กูมาหมดแล้ว
อุ้มมาหมด
กะกะกะ
หกล้าน
ไอ้มัน follow เท่าไหร่วะ
อยู่ด้านบนหัว
ไป follow มาถึง1,000หน่อยไปไอ้เนี่ยไอ้เฮียอะไรวะเนี่ยมันชื่ออะไรวะเนี่ย กาแก้อะไรเนี่ย
ไม่เห็นหรอปะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เพื่อนเรามาแล้วมันแพ้ใครมาชุบดิมาชุบดิมาเหินขึ้น
ว่าขอบคุณ follow ใหม่ด้วยครับพี่
เอ้า
เขาเหมืองเต็มเลยนะเขาเหมืองอะห่อสองคันนะเขาเหมือง
มัน
น่าจะพี่ไมค์นะพี่เห็นล่าสุดผมเห็น
เอ้าพี่ป่ะ
พวกเคียนี่ดีแต่ฟอร์มจริงๆนะเฮียไฟอย่างกากอ่ะ
มาเหินดิมาเหินดิ
จริงน้องไฟกากจริง
เก่งฮอเซ็ตมันอ๋อโอเค
ของผม
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยครับพี่
ใช่เพราะว่าพี่เจอไง
ชุบไปก่อนพี่เวลา
โอเคโอเคได้ผมกำลังไปผมกำลังไป
ไปเหินมาเหินมาเหิน
มึงช้าใช่ไหมกูจะได้ดึงก่อน
มึงดึงไปก่อนมึงดึงไปก่อนกูกำลังไปรับ
มาเอามันก็ได้มาเอามันก็ได้
มึงก็โดนคนแบบน้องๆกูก็พอแล้วเว้ยเฮียมึงไม่ต้องถึงมือกูหรอกไอ้แก๊งขยะ
เอามันเลยเดียว
แล้วเลยพี่
ไม่แล้วทิ้งเคสกูเลยนะ
เคสมึงไอ้เหี้ยเคสมึงออกไปเคสมึงออกไปไหน
อยู่ข้างโกดังไอ้สัตว์
มันไม่เห็นเหี้ยมันวุ่นวาย
พี่เหยียบเส้นใหม่ดิพี่จะหัวร้อน
จะหัวเราะทำไมเขาเล่น
ไม่เป็นไรพี่ใจเย็นใจเย็น
ดักกันไหมวะ ไอชาติหมา
เราคุยกันดีๆเพื่อนเราชนะ
เฮ้ยใครชนะมีศพอ่ะเดี๋ยวมึงมาเอาศพไปกูดิ กูยังไม่ได้ห่อเลย
เนี่ยใครไม่ได้อุ้มปะมีศพนึง
ไอพี่โอ
มีสองเคส มาไปศพดิ
เอ้เราเล่นกันอยู่ไหนบ้างวะพี่
เฮ้ยบอกด้วยนะใครไป
ขึ้นเมืองบน
ตึกแลนส้มเหินแล้วอะไร
สาวกูไม่ตีมเหรอโอ้ยสาวสาวโอ้คนสวยไม่ตีมโอ้คนสวยไม่ตีมโอ้ โอ้จะดูเปิดกล้องหน่อยโอ้ อะไรอะ จบแล้วจะพาสองสาวหน่อยโอ้สาวกูโอ้ เฮีย กากอยจัด เฮียจะพาดูสาวกูหน่อยเฮียสาวแก๊งกูน้อย น้อง จะดูเปิดกล้องหน่อย มีคนสวยก็ต้องโชว์ป่ะวะนะคนในแก๊งอะนะ มีคนทรงคนสวยก็ต้องโชว์วะ เดี๋ยวไปติดใจเขาอีกไอ้เฮียเดี๋ยวไปติดใจเขาอีกลืมกูอีกโอเคเดี๋ยวละกัน
โลมีอีกคันจะดูไหมเดี๋ยวไปถ่ายให้เลย แสดงความบริสุทธิ์จัดอะ
อะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะ ทำอะไรอะ อะไรอะ ไอ้บ้าบ้าปะเนี่ย ดูไอ้เหี้ยนี่เอ้ยไม่ใช่ ดูใครวะไอ้เหี้ยเกมอยู่ไหนวะไหนวะไอ้เหี้ยเกมมันทำเหี้ยอะไรวะ
เลยนะ
เป็นไงขับมารอกูอ่ะมึงคิดว่าไง
ชิว ดึงให้เพื่อนก็ได้ไม่เป็นไร
คือเพราะว่าผม
กูมีถุงห่อด้วยนะ
คือผมไม่ได้มีเวลาเล่นกับคุณเยอะอะครับ ทำไมเหรอครับ คือผมไม่ได้มีเวลาเล่นกับคุณเยอะอะครับ นี่ปะ
นะครับงั้นต่อมาครับ
แคท
ว้ายวันแล้ว
หวานแล้วไอ้เหี้ยวอใหญ่เลย ไอ้เหี้ยเห็นปากเก่งบอกขอหนักๆทำไมทีนี้ตอบช้าวะ
อยู่ tier queen นะครับ แป๊บหนึ่งนะ
อ๋อไอ้เหี้ยมันเต็ม80
ไม่ เราไม่มีอะไรจะเสียไงแต่มันมีอะไรต้องเสียอยู่ที่เนี่ย
รออะไรอ่ะ
นี่จริงอันนี้จริง
คิด
วาย
เคหมดหน้าตักไก่
ไอ้เหี้ยมันรู้แล้วเนี่ยมันรู้แล้วเนี่ยมึงพูดอย่างเงี้ยมันรู้แล้ว
บอกวันนี้ บอกวันนี้วาย
ว้า
ถ้า100 ใบย้ำอาวุธผมมองว่ามันเล่นเหนื่อยเกินเล่นนาน
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยลองเล่น
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
เออไม่เห็นไง
กลัวจริง
เพราะว่า
เอ้า อะไรอ่ะอันนี้ไม่เห็นนะที่เพิ่งเห็นนะเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเหนื่อยนะเนี่ย
100 ใบยาบุตรปืนน้องผมหายไงแล้วผมก็ยอมไม่ง่ายด้วยตอนนั้นนะ
งั้นหมุนก็ได้ครับสภา
กู
สภามันมีแผลมา
ผมแจ้งก่อนว่า สูงสุดของ tier queen คือ80นะครับ
80ผมก็ไม่ติด
อันนี้ผมแจ้งก่อนถ้าความเห็นไม่ตรงกันย้ำผมบอกแล้วเรื่องย้ำได้อยู่แล้วพอเป็นกรณีของ tier queen เจอ queen
ผมเรียกมากกว่า80 80ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเรียกมากแล้วเขายินยอมมันนั้นโอเคครับแต่ถ้าสมมติตกลงกันไม่ได้ก็อยู่ใน rate
มันก็
30 ถึง 80
ไม่พี่หมองก็ถามก่อนเลยว่ากล้าไหมพี่ถามก่อนเลยว่ากล้าเปล่า
พี่หมองไม่พี่หมองบอกเลยว่า80 90 100ได้ไหมในวงล้อ
นี่มั่นใจแล้วกันแล้วเหรอครับเนี่ย
มั่นใจครับ
งั้นหมุนก็
ไม่มั่นใจกูคงไม่เรียกหรอกไอ้โง่มึงโง่เลยวะสัตว์
สภา
แกไม่กล้าพูดแกไม่กล้าจริง
ไม่เล่นเหรอครับ
ในส่วนของ rate
ไม่ NC ครับเล่นไหม
100 ใบผมกลัวไม่จบสักที
ไม่ใช่ผมหมาย
มีเวลาผมมีเวลา
30 ถึง 80
ผมไม่ได้มีเวลาตีกับผู้คนตลอดดิเดี๋ยวเวลา
ว้ายเก่งเนาะ
อ่า
เฮ้ยน่ากลัวจังเลยตัวสั่น
นะครับตกลงคือว่าไงแม่ผมจะไปหมุน30 ถึง 80
ได้ครับ
ผมดูว่ามันน้อยไปอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
อ้าวการนี้มันเป็นการตกลงของการประชุมรวมของสภา
ถ้าคิดว่าน้อยไปเดี๋ยวไปเอาตรงสินสงครามก็ได้ครับ ถ้าคิดว่ามั่นใจมาก
ไม่เป็นไรพี่เราตีต่อ
ปากดีอย่างงี้สภาไม่ปล่อยวะไอ้เหี้ยนี่ปากดีอย่างงี้สภาไม่ปล่อยวะข่วยเออข่วยร้อยใบเหี้ยข่วยข่วยเหี้ย
หมุนเลยหมุนหมุน
ตกลง NC ก็คือเลือกให้หมุนถูกต้องไหม
ขอ80เธอเพียงไอ้เหี้ย
ฉะนั้นเชิญครับ
หวยแล้วกูขอถูกอันนี้มั้งวะ
เออทุกเพียงไงย้ำอยู่แล้ว
หวยก็ไม่ ถูกอันนี้มั้งวะ
เอ๊ะถ้ารอบนี้ไม่ได้ย้ำใช่ปะ
ย้ำพี่มองย้ำ
ไม่ใช่ย้ำใช่ไหมแต่หมายถึงว่า
ID 360ครับจ่ายตังค์ก่อน
เรียกสินสงครามเยอะพี่ไม่เอานะ
ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่ตามเกม
พี่ตีมเรื่อยๆตีมเรื่อย
ถ้าตอนนี้แค่30ก็จะตีแม่งใหม่
ๆใช่ตีใหม่ก็ตีใหม่
อ้าวไม่เห็นมีตัว
รอแป๊บนึงนะครับ
ไม่เห็นแจ๋วเลยสัตว์
โอ้ยโทษครับโทษครับ
ไม่เห็นแจ๋วเลยเฮีย
ผมขอออกจากตรงนี้ได้ไหมโทษที
นะไม่เห็นแจ๋วเลยสัตว์ไม่เห็นแจ๋วเลยเฮียกูก็นึกว่าจะแจ๋ว
ผมก็คงติดตามช่องตัวเองด้วยมั้งเนี่ยใช่ไหมเพื่อน
สวัสดีจ้าจำได้
ผมยังไม่ได้ปรับแต่นี้ขึ้นมาเป็นควี
5 ล้าน
ครับ
พาม5 ล้าน
ไม่
ผู้หญิง
ยิงเงียบ
อ่ะต่อมาครับ
แม่งร้อนไหม
โมงครับ
5ครับ
เราเท่าไหร่นะ
ไม่เอา
มา
เสียเวลาไม่อยากฟังเสียงแม่ง
มีการใช้ taser ช่วยตำรวจยิงยางด้วยนะครับบนรถยิงแค่ยางอย่างเดียวไม่มีการยิงคน
เงียบก่อนเงียบก่อน เวลาใครเดินไม่
เอามาดี
เอาเลยนะไม้มันลงไม้เอาไปเลย
มันลงแล้วดูมันลงแล้วมันลงแล้วมา
ดันขวามา
อย่าตื่นอย่าตื่นดันขึ้นมาดันขึ้นมา เอามาดีก็มาดีโอ้โหไอ้เหี้ยกูฟรีอีกแล้วห่วยไอ้เหี้ย
ศพด้วยสม
กูฟรีอีกแล้วไอ้สัตว์
เพื่อนไปมันอุ้มเพื่อนไป
ห่วย
สวยนะสวยน้องเราไปน้องสวยแล้วไปน้องสวยแล้วไปน้องสวยแล้วไปน้อง สวยแล้วไปน้องสวยแล้วไปน้อง สวยแล้วไปครับน้องไปแล้วไปครับน้องชายอย่างนั้นแหละครับน้องชายสวยครับเราไปครับสวยครับ
โง่จัดมึงกลับมาที่มึงกลับมา
สวยครับสวยครับสวยครับน้องชายสวยครับน้องชายสวยครับสวยครับผมสวยครับสวยครับสวยครับ เก่งมากครับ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 หมดแล้วนะอย่างนี้หมดแผงนะอย่างนี้หมดแผงนะครับอย่างนี้หมดแผงนะครับอย่างนี้หมดแผงนะครับ